โอเคมาพบกับกูในช่องเสียเส้นเสียสติ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกมเปิดใหม่นะฮะ ก็จะเป็นเกม Date A Live Spirit Echo นะฮะ ก็เกมนี้เคยเปิดมา 3-4 ปีที่แล้วละ แล้วเพิ่งจะเป็นภาษาไทยปีนี้นะฮะ ก็เพิ่งเปิดเลย ไม่รู้ว่าปิดไปทำไม โอเคนะฮะ ก็ตัวเกมก็จะเป็นแนวแบบโหน่ารักน่ารัก นี่ได้คุรุมิมา นี่โปรไฟล์ผมเป็นไงสวย ตอนนี้ก็จะมีหลายตัวเลยแต่ตัวหลายตัวก็ยังไม่ได้เข้าตู้นะฮะ
準備はできて
นี่โหตัวสวยทั้งนั้น
最近。
ルーラーの助力が必要。
มีระดับ S แล้วก็ SS นะฮะ ตันระดับน่าจะตันประมาณ SS
ディオ、頑張出撃はい
我が
準備完了。
นี่สวยทั้งนั้นเลยคุรุมิโอ้โหน่ารักชิบหาย
とても寂しいです。
Crimson Nightmare ไปเข้าโหมดเนื้อเรื่องกันเลย กดไปตรงโหมดต่อสู้นะฮะปึ๊บนี่ผมเรื่องราวที่2ละ โอเค มาเริ่มกันเลย skill ตื่นตัว1ครั้ง การโจมตีโอเค
さあさあ、
ขอเลือกตัวก่อน
私の出番だ。
อ่าฮะ
今現れた精霊のコードネーム。
โอเค มาเริ่มกันเลย เปิดตัวด้วยของคุรุมิ เอ้า ไม่ตีล่ะ นี่ไง skill นะฮะ ยิงปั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 งโห โคตรเท่ นี่เก็บของ เก็บของ
私と遊
ยิงปุ้งปุ้งปุ้งโคตรเท่ เรียบร้อยตายหนึ่ง skill ultimate นะฮะ
私と遊びたいんですよ。
โอ้โห เอฟเฟกต์อลังการ โอเค นี่ ตายซะ ยิงมาทำไม กลางอาณาเขต เรียบร้อย ชนะ
私の糧とおなりなさい。
โอเคนะฮะ หมดเรื่องราวเสร็จปุ๊บก็จะมีประจำวันก็คือพวกด่านอัพเวลหรืออะไรต่างๆนานานะฮะ สงครามอะไรพวกนี้ สงครามเซฟิล่า สงครามอธิษฐาน การต่อสู้ออนไลน์ยังไม่ปลดล็อกนะฮะต้องเวล 20 35 ถึงเท่าไหร่เนี่ย อ๋อมีหลายโหมดโอเค ลงละครนี่ไม่แน่ใจนะน่าจะโหมดแบบเนื้อเรื่อง การอ่านเนื้อเรื่องตัวละครนะฮะ โอเคกลับมาหน้าหลัก อย่างแรกเลยก็คือ นี่ การรับเพื่อนนะฮะ มีเพื่อนในเกม แล้วก็เป็นแกลเลอรี่มีหลากหลายยังไม่ปลดล็อกก็มีนะฮะ โอเค คำสั่งภารกิจก็คือภารกิจรายวันไม่ก็เราเล่นเนื้อเรื่องไป ยาวๆก็จะได้ของ ที่เขาให้มานะฮะเพื่อไปสุ่มกาชา ส่วนการตั้งค่านะฮะ ก็จะกดตรงฟันเฟืองปุ๊บ ความเร็วในการแสดงข้อความ สวิตช์ข้าม CG สวิตช์เลือกอัตโนมัติโอเคเปิดทุกอย่าง อันนี้ไม่ต้องตั้งค่าตามผมก็ได้นะเสียงก็ประมาณนี้ โหมดต่อสู้ ก็จะปรับ อัตราเฟรมนะฮะ60 เฟรมไปเลย โอเคจอยสติ๊ก การแสดง บ้านน่าจะหน้าหลัก สวยๆเลย อื่นๆนะฮะภาษาเปลี่ยนภาษาได้นะฮะ ภาษาไทยอังกฤษญี่ปุ่นจีน แล้วก็จะมีของ ตัวเดทก็คืออยู่ข้างโหมดต่อสู้นะ
あらあら、
เดทก็คือเดทกับตัวละครนะฮะค่าหัวใจประจำวันแกลเลอรี่
今度はどのような下着を買うのに付き合ってくださいますの？
อะไรงี้ต่างๆนานาเราก็จะได้ของหรือเพชร มานะฮะ อาจจะได้เพชร โอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะขอบคุณที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า